สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบมีชาวต่างชาติไหมครับ เอ่อ any foreigner โอเค คนไทยล้วนโอเคครับ ก็ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อสถิธรรมสังทองนะครับ หรือว่าชื่อภู ครับผม ก็เป็นผู้จัดการที่ Home of Maker หรือว่าที่ Gravitechthai นะครับ เราอยู่ที่ Fortune พระรามสี่ที่กรุงเทพครับผม ชั้นสี่ว่างๆไปเยี่ยมได้นะครับ เป็น ดี ไอ วาย Electronic Shop and Maker Space เป็น Mini Maker Space เล็กๆครับผม วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้มาพูดคุยกับทุกท่านมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีกว่านะครับ ในเรื่องของการระดมทุนหรือว่าเราใช้คำว่า crowdfunding ครับ crowdfunding เนี่ยในที่นี้นะครับ ก็คือหลายๆท่านเนี่ยผมว่าเราคงรู้จักกันมาอยู่แล้วแหละ นะครับ น่าจะรู้จักกันไม่มากก็น้อย เพียงแต่ว่าเราอาจจะคิดว่ามันเป็นคำใหม่ ซึ่งจริงๆแล้ว crowdfunding เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ ครับ เราอาจจะเคยเห็นซองขาวๆช่วงเทศกาลแบบว่าอาจจะเป็นผ้าป่า หรือว่าอาจจะเป็นงานการกุศล กฐินเอ่ยพวกนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของ crowdfunding เหมือนกัน ฮะ ซึ่งเราอาจจะอ่าใช่ใช่ไหมเรารู้จักมาก่อน crowdfunding นั่นแหละครับคือ crowdfunding เหมือนกัน เพียงแต่ว่า crowdfunding ที่ติดกันก็คือ crowdfunding ที่ crowd เว้นวรรค funding เนี่ยคือแบบนั้น แต่ crowdfunding ที่ติดกันเนี่ยเป็นคำที่ใหม่ที่เขา define ว่าเป็นคำใหม่ ครับถามว่ามันต่างกันยังไง มันต่างกันที่ว่า crowdfunding แบบเก่าครับแบบเก่าคือแบบนี้ครับก็คือจะมีซอสหรือว่าคนที่ให้เงินเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่ๆไม่กี่เจ้าคล้ายๆกับแบงค์ให้กู้กับเราเป็นจำนวนเงินเท่ากันเลยเราต้องการหนึ่งล้านบาทสมมุติเราต้องการหนึ่งล้านบาท แบงค์ให้กู้ก็จะมีแบงค์ในในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแบงค์ไม่กี่เจ้าหรือว่าจะมี ผู้ประกอบการรายอื่นที่เป็นนอกระบบแบงค์เนี่ยก็จะมีไม่กี่เจ้าถูกไหมครับแต่ว่าในส่วนของ crowdfunding แบบใหม่เนี่ยก็คือจะมีผู้ประกอบการ เล็กๆๆๆหลายๆเจ้าเลยก็คือพูดง่ายๆคือเป็นใครก็ได้แบบนี้ครับเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยมาจากใครก็ได้คนคนเดียวหรือกลุ่มคนก็ได้ ก็คือมันกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มของ crowdfunding แบบใหม่เนี่ย อาศัยที่ว่าเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆเงินไม่กี่พันเนี่ยแต่ว่าเน้นจำนวนคนเยอะ คนสักแสนคนกับ หนึ่งพัน บาทแบบนี้ครับอันนี้คือ crowdfunding แบบใหม่ มันเป็นพลังของ crowdfunding ครับถามว่าแล้ว crowdfunding แบบใหม่เนี่ยมันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงมันเกิดขึ้นมาแล้วมันใหม่เนี่ยก็คือมันเกิดขึ้นจาก อินเทอร์เน็ตครับก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้ crowdfunding แบบใหม่เนี่ยมันบูมขึ้นมาเพราะว่าทุกคนเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหมดใช่ไหมครับแล้วกับการเติบโตของ social network media ในส่วนของโซเชียลเนี่ยทุกคนพอเห็นปุ๊บสมมติผมโพสต์โปรเจกต์ขึ้นไปอันหนึ่งเป็นโปรเจกต์การกุศลละกันเพื่อน้อง อ่าเป็นโปรเจกต์การกุศลแล้วทุกคนเห็นว่าเนี่ยโอ้ยผมมีความตั้งใจมากเลยอ่าอยากจะช่วยบริจาคอ่ะเออก็ผมบริจาคแล้ว แล้วเพื่อนๆในกลุ่มอ่ะบริจาคหรือยังอ่าเราก็แชร์บน Facebook เราใช่ไหมช่วยกันสิช่วยกันเนี่ยโรงเรียนนี้น่าสงสารมากเลยเอามาช่วยกันอย่างเงี้ยเป็นพลังของ social network media อีกอันหนึ่งที่ช่วย enable ให้ crowdfunding เนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมา ครับผม แล้วก็ ลักษณะของ crowdfunding เนี่ย แบบใหม่ครับก็จะเหมาะกับในส่วนของ สตาร์ทสตาร์ทอัพอย่างที่คุณมิวพูดเมื่อสักครู่ครับอาจจะเหมาะกับฮาร์ดแวร์สตาร์ทอัพซอฟต์แวร์สตาร์ทอัพ หรือว่าจะเหมาะกับ เอส เอ็ม อี ก็ได้นะครับถ้ามองในมุมของธุรกิจอ่ะก็คือเราได้เงินแน่ๆแหละเสียงมันก้องๆไหมครับ <laughs> เราก็จะได้ได้เงินแน่ๆใช่ไหมครับเออแล้วก็แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือมันเป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์เป็นการเปิดตัวเป็นการลงทุนที่ราคาต่ำใช้ต้นทุนราคาต่ำถ้ามองง่ายๆเหมือนเราทำ pre-order ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องทำของให้เสร็จ แต่ว่าต้องเสร็จระดับหนึ่งอย่างที่คุณมิวเล่าก่อนหน้านี้ครับจะเสริมกันว่าคือถ้าทำไม่เสร็จระดับหนึ่งเนี่ย ผมผมคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเสร็จ product ต้องเสร็จถึงจะขึ้น crowdfunding แล้วโอกาส success จะสูงครับถามว่าไม่เสร็จมีแต่ไอเดียแล้วขึ้น crowdfunding ได้ไหมได้แต่ว่าโอกาสที่คุณจะได้สูงๆเนี่ย ก็จะน้อยลงเพราะว่าถามว่าเป็นเราอย่างเงี้ยครับเราจะเป็นคนที่ไปให้เงินเนี่ยมีโปรเจกต์ที่แบบเป็นโปรเจกต์ขายฝันเนี่ย เราอยากให้ตังค์ไหมเราก็อาจจะให้เออคุณไอเดียดีเอาไปสิบบาทพอแทนที่จะบอกเฮ้ยโอ้มันทำเสร็จมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราให้ตังค์อีกสักพันหนึ่งนะเขาจะทำเสร็จได้เร็วมากเลยแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการที่ ลดต้นทุนแทนที่จากเปรียบเทียบสมัยก่อนว่าเราต้องทำเสร็จเลยเอามาขาย อย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็เหมือนว่าเราแค่ทำ prototype ให้เสร็จระดับหนึ่งก็พอแล้วก็มาลองระดมทุนดูแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยมาดูภาพมันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับก็คือขั้นตอนเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันอธิบายว่าหนึ่งเลยเราจะเอาโปรเจกต์สมมติทุกๆคนเลยมีโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์อยากจะลง Kickstarter ลองลองนึกในใจดูนะครับนึกในใจว่าตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์แล้วเราจะลง Kickstarter เอ่อลง crowdfunding สักอันหนึ่งสักอันหนึ่งนะครับอันไหนก็ได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างหนึ่งเลยเนี่ยก็เรามีโปรเจกต์ในใจละ เอาโปรเจกต์นะครับ เลือกแพลตฟอร์มสักแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มในที่นี้ก็คืออย่าง Kickstarter Indiegogo หรือว่า GoFundMe หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอย่างของไทยก็มี Dream Drive ที่มาในงานเหมือนกันนะครับเราเลือกมาสักอันหนึ่งที่เราจะลงครับ เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราลงใส่ detail เข้าไปใส่ข้อมูลเข้าไปตัวระบบเนี่ยจะมีการกรองข้อมูลของเราครับ แพลตฟอร์มเนี่ยจะมีระบบอยู่สองประเภทใหญ่ๆประเภทแรกเนี่ยคือใช้ระบบสกรีน ก็คือสกรีนด้วยตัวระบบเองครับก็จะดูว่าเราทำผิดกฎไหมบางเว็บบางเว็บแพลตฟอร์มไม่อนุญาตให้ทำ charity คือการกุศลทำไม่ได้ห้ามทำ บางเว็บไซต์เนี่ยอนุญาตคุณจะระดมทุนเพื่อตัวเองก็ได้ผมบอกว่าเนี่ยผมเป็นเด็กเรียนดีแต่ว่าขาดคุณทรัพย์อ่าขาดทุนทรัพย์ ช่วยผมเรียนมหาลัยหน่อยผมขอหนึ่งแสนเหรียญ แบบนี้ครับบางเว็บทำได้ บางเว็บทำไม่ได้อย่างนี้ครับก็เขาก็จะสกรีนมีระบบสกรีนว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยทำในสิ่งที่เขาให้ทำหรือเปล่า ครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอสกรีนเสร็จปุ๊บก็เราก็จะต้องมาเซตว่ายอดที่เราต้องการเนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับจำนวนเงินที่เราต้องการนะครับ goal ของเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเซตว่า ระยะเวลาที่เราจะใช้ในการทำ crowdfunding เนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญก็คือถามว่าเราตั้งสูงๆเลยได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมเราตั้งหนึ่งล้านเหรียญเลยได้เลยอืมแต่ถามว่าโอกาสที่เราจะไปถึงอ่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนหรือเราตั้งต่ำๆเลยเออเราบอกว่าเราต้องการแค่หนึ่งร้อยเหรียญพออืมถามว่าถ้าเกิดมันถึงเกินหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยแล้วเราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเราจะคุ้มไหม ใช่ไหมฮะโอเคเราได้เกินเราได้เงินจริงแต่พอเสร็จปุ๊บค่าส่งก็ปาไปยี่สิบเหรียญแล้ว ค่าของอีกหกสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่คุ้มกับที่ทำลงไปใช่ไหมครับมันก็ต้องมาเลือกดูว่า ยอดที่เราขอเนี่ยเหมาะสมเพียงไหนแล้วเราก็ต้องมาดูต้นทุนอีกนะครับก็คือแต่ละเว็บไซต์เนี่ยแพลตฟอร์มต้นทุนจะไม่เท่ากันเพราะว่าเขาจะมีค่าใช้จ่าย อย่าลืมว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมด ทั้งในส่วนของ ตัวเขาเรียกว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยจะมีระบบการจ่ายเงิน Mobile Payment อ่าเมื่อกี้เมื่อเมื่อสักครู่ผมลืมพูดว่าอีกข้อดีนึงที่ที่ช่วยให้ crowdfunding เนี่ยมันโตขึ้นมาคือระบบระบบ payment ก็คือระบบบัตรเครดิตที่มันจ่ายเงินได้เร็วมากขึ้นง่ายขึ้นคนก็พร้อมที่จะจ่ายนี่ครับ เราก็จะมีต้องจ่ายในส่วนของแพลตฟอร์มก็คือจ่ายให้เว็บจ่ายให้กับระบบจ่ายเงิน ไหนอย่าลืมว่าเราต้องมีภาษีนำเข้าด้วยเพราะว่าพวกนี้เป็นเป็นภาษีเป็นรายได้ถูกไหมครับต้องเสียภาษีไหนจะเป็นค่าส่งค่าชิปปิ้งเนี่ยครับอันนี้เป็นต้นทุนหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีคิดให้ละเอียดรอบคอบครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าระยะเวลาที่หลังจากระดมทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ ที่เราจะคืนลูกค้าแล้วสิ่งที่เราจะให้เป็น reward เป็นการตอบแทนต่างๆเนี่ยที่เขาให้เงินเราเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นการกุศลเราก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะแค่นี้ก็พอถูกไหมหรือถ้าเกิดเป็นการแบบว่าให้ reward เป็นเป็นสินค้าเนี่ยเราก็จะคืนสินค้าเขาเป็นอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ จนเราก็ทำการโฆษณาผ่าน social network media ต่างๆใช่ไหมพอเราเอาขึ้นแพลตฟอร์มได้แล้วเราทำการโฆษณา โฆษณาให้เพื่อนเราส่งอีเมลไปหา boss เราไปหาแฟนเรากลุ่มเพื่อนแฟนเราอ่ะเสร็จปุ๊บ เราก็ถึงเวลาหมดเวลาเนี่ยมันก็มีแพลตฟอร์มอยู่สองประเภทเหมือนกันประเภทที่หนึ่ง All or nothing คือถ้าคุณถึงเป้า หนึ่งล้านบาท เกินเท่าไหร่คุณได้สองล้าน คุณก็เอาไปเลยสองล้าน เออหรือคุณได้เก้าแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญไม่ถึงล้าน อดไม่ได้เลยสักบาทศูนย์เงินที่คนให้มาก็จะคืนแจกจ่ายกลับไป ทุกคนก็ไม่มีใครเสียอะไร เราก็เสียแค่prototype ต้นแบบหนึ่งอันนะครับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเท่าที่ได้ก็ได้เออถ้าคุณคิดว่าเงินเท่านี้คุณผลิตได้คุ้มทุนเออคุณเอาเท่าที่ได้ก็ได้อืมแบบนี้ครับจะมีอยู่สองแพลตฟอร์ม ถ้าสมมุติว่าโอเค สมมุติเราระดมทุนเสร็จ สมมุติเราได้เงินหนึ่งล้านเหรียญมา เสร็จปุ๊บเราทำยังไงครับ เราก็ต้องมา list รายชื่อคนที่มาให้เงินเราใช่ไหมครับ เราก็ต้องเตรียมจัดทำของส่งละ อย่างที่บอกเมื่อกี้เราทำไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องมาเตรียม process เตรียมทำ manufacturing เหมือนที่คุณมิวว่าเมื่อสักครู่ถูกไหมครับ เราก็ต้องเตรียมละ ใช้เวลาเท่าไหร่ เราบอกว่า หนึ่ง เดือนเราพร้อมส่งใช่ไหมครับ เราก็ต้องเตรียม manufacturing ละ list รายการที่อยู่อีเมลขอติดต่ออัปเดตลูกค้าเรื่อยๆว่าตอนนี้ process ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ ship ส่งนี่ครับคือขั้นตอนทั่วๆไปของทุกแพลตฟอร์มประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าในส่วนของ crowdfunding เนี่ยมันมีโมเดลอยู่อยู่สี่โมเดลหลักๆครับโมเดลโมเดลแรกเลยทุกคนเนี่ยรู้รู้จักดีนะครับคือ donation คือการบริจาค ก็คืออย่างที่ผมบอกผ้าป่าจริงๆแชร์ก็เป็นนะครับ แชร์เป็น crowdfunding แบบหนึ่งเออขึ้นอยู่กับว่าเป็นวงเล็กหรือวงใหญ่นะและเนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บริจาคถามว่าคุณบริจาคได้อะไร ก็ได้หน้าได้ตาได้ความภาคภูมิใจในตัวเองนะที่เขาได้ได้ช่วยเหลือได้สนับสนุนนะก็ไม่ได้อะไรตอบแทนนอกจากความภาคภูมิใจในตัวเอง สิ่งที่เขาอยากจะให้เราก็คือเราก็ต้องสื่อให้เห็นว่าเออคุณมีความพยายามมีความตั้งใจนะ ที่จะทำอันนี้อันนี้เพื่อการกุศลครับหรือว่าแบบฟอร์มแบบ reward reward base ก็คือให้เป็นของนะครับพูดง่ายๆ ซึ่งอันเนี้ยเราน่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นกันเยอะก็คือในส่วนของ Indiegogo แล้วก็ Kickstarter เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับก็คือผู้บริจาคหรือ backer เนี่ยใน Kickstarter เรียกผู้บริจาคว่า backer คือคนที่สนับสนุนเราเนี่ยเขาจะได้อะไรจากเรานะเป็นกึ่งกึ่ง donation base เหมือนกันนะครับในส่วนของ Kickstarter เพราะว่าอย่างสมมุติเราบอกว่าบริจาคห้าเหรียญเนี่ยเราจะ say thank you ให้ในหน้าเว็บไซต์เรา แบบนี้ก็ได้เป็น donation base เหมือนกันกึ่งกึ่งแต่ว่าก็จะมีของให้ด้วย แบบว่า หนึ่งร้อย เหรียญรับไปเลยแบบนี้ หนึ่ง อัน สองร้อย เหรียญรับเป็นเซ็ตชุดใหญ่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า ต่างๆ ก็คือผู้ผู้ให้เนี่ยจะได้เป็นของอืมแบบนี้ครับ แรงบันดาลใจที่เขาจะให้เราก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งคือเขาอยากช่วยถูกไหมครับเขาอยากช่วยเรา หรือสองโปรเจกต์เราเจ๋งอ่ะเขาอยากได้อยากได้ในตัวผลิตภัณฑ์ของเรา ฮะเป็นแบบนี้ หรือแบบที่สามเนี่ย lending ก็คือการกู้อ่ะก็คือกู้เนี่ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มการกู้เงินแบบ ดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ก็บ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีอาจจะเป็นดอกเบี้ยสูงซะมากกว่านะครับบ้านเรา แล้วก็มีแบบ equity ก็คือแบบว่าการลงทุนเหมือนกับว่าร่วมลงทุนกับสตาร์ทอัพใหม่ๆหวังผลระยะยาวประมาณนั้น ก็ได้ผลตอบแทนเป็นหุ้นเป็นหุ้นส่วน หรือว่าเป็นผลตอบแทนในอนาคตแบบนั้นก็จะมีสี่ลักษณะใหญ่ๆ ซึ่งนอกจาก มันมีหลากหลายโมเดลแล้วเนี่ยมีหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย สังเกตไหมครับแพลตฟอร์มเนี่ยมีมากมายเลย ในระดับ international ก็ตาม หรือในระดับประเทศไทยก็ตาม ลองดูครับ เพียบเลย จริงๆมันมีมากกว่านี้ มันเป็นยุคแห่งเขาเรียกว่า rising of platform crowdfunding platform ด้วยซ้ำก็คือ มากมาย GoFundMe Kickstarter ส่วนใหญ่ตัวที่ผมเอามาเนี่ย ตัวของ international เนี่ยจะเป็น top สิบ ที่เขา ให้ทั้งทั้งสี่แบบเลยนะครับ ทั้ง donation ทั้ง lending แล้วอันนี้ฝั่งนี้เป็นของคนไทยครับ ลองดู Dream Drive เนี่ยมาลองไปคุยกับเขาดูครับ ใครมีโปรเจกต์จากระดมทุนในไทย เทใจ .com dreammaker cf ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ afterward afterward อันนี้น่าสนใจ ตรงที่ว่าเป็นแพลตฟอร์ม crowdfunding ของนักเขียน คือแบบว่าเมืองไทยจะมีแบบแต่งแต่งนิยายใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยคุณแต่งนิยายแล้วได้ตังค์ไม่ต้องอ่านฟรีแบบใน เมื่อก่อนลงเลยครับ เด็กดีป่ะ ใครอ่านประมาณนั้นนะครับ อันเนี้ยมีคนให้เป็นหมื่นเลยนะครับ ขอได้เป็นหมื่นเลย คือเป็นของนักเขียน ใช้ได้เลยครับ สินวัฒนาระดมทุน เปิดหมวกหรือ Crowdemy อันนี้ของพี่เก่งไซเทค อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกการศึกษาเป็นเหมือนกับว่าเป็น e-learning แบบหนึ่งแบบนี้ครับ ลองลองดูก็ได้ครับว่ามันจะแบบไหนจะเหมาะกับเรา นะนอกจากแพลตฟอร์มที่หลากหลาย แล้วก็ยังมี sector ที่หลากหลายอีก คือ crowdfunding เนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่เทคโนโลยีที่เราเห็นกัน ปกติเราจะชินกับ Kickstarter ที่เป็นเทคโนโลยีเป็น creative ถูกไหมครับ จริงๆแล้วมันมีทั้ง art มี comic craft มี dance มีตัวอย่างหนึ่ง ที่เป็นงานดีไซน์ อ่าเป็นเป็น case study ด้านหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มีงานดีไซน์ มีงานร้องเพลงนะครับ ก็คือเราต้องการปกติเราร้องเพลงสมมุติเรา cover ใน YouTube ใช่ไหม cover ใน YouTube แล้วก็มีแค่คนวิวแล้วไงต่อ มีคนวิวแล้วไง อันนี้ครับเขาก็ทำบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะ cover YouTube นะ เออแล้วเดี๋ยวถ้าคุณ back เนี่ยจะให้ลิงก์ไปดาวน์โหลด อ่าเป็น เอ็ม พี สาม ไปดาวน์โหลด หรือถ้าเกิดคุณให้สิบเหรียญเนี่ย ให้คุณเลือกเพลงเลยเดี๋ยวฉัน backup เอ่อเดี๋ยว cover ให้ เพลงนั้นเลยเออสำหรับคุณโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับ หรือว่าอยากจะ บอกเลยคุณให้ สองพัน เหรียญจะไปร้องสดให้ที่บ้านเลยเปิดมินิคอนเสิร์ตแต่ต้องไม่ไกลเกินห้าร้อยเมตรนะห้าร้อยกิโลเมตร เอ่อจากบ้านฉันน่ะห้ามเกินนะเอ่อประมาณนั้นก็ทำได้ crowdfunding ไม่จำกัดแค่เทคโนโลยีนะครับอ่าเป็นรูปถ่ายเป็นวิดีโอเป็นหนังก็ได้ครับใครเคยเห็นคุณลุก เอ่อเป็นฝรั่ง ที่จับพลัดจับผลูมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับเชียร์ลีดดิ้งพอดีผมไม่ได้เอาใส่ไว้ในตัวอย่างนะครับเดี๋ยวลองดูเป็นเชียร์ลีดดิ้งของเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นของมอกรุงเทพถ้าผมจำไม่ผิดที่ไปได้แชมป์โลกมาเป็นวิดีโอสารคดีครับได้เงินระดมทุนมา อาหารก็มีแฟชั่นก็มีเยอะแยะเลยครับเกมเนี่ยก็เยอะได้ไปหลายล้านเหรียญเหมือนกันสำหรับการทำเกมครับผม ทีนี้อย่างที่บอกว่านอกมันมันมีหลากหลายครับนอกจากจะ เราจะเลือก sector แล้วจะเอาอะไรแล้วสเกลก็เหมือนกันอย่างที่บอกตอนแรกว่าสเกลของแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละ product เนี่ยไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ เรา ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดคือ Potato Salad บน Kickstarter ตัวอย่างทั้งหมดที่ผมเอามานี้อยู่บน Kickstarter นะครับ Potato Salad เนี่ย อันนี้คือเงินที่เขาขอนะครับคือที่ตั้งเป้าที่เขาตั้งเป้าไว้คือ back ไว้ สิบเหรียญ สลัด สลัดมันฝรั่งครับขอไว้สิบเหรียญทำขำๆผลลัพธ์ออกมาครับไม่ขำนะครับห้าหมื่นเหรียญนะครับ ขอไปสิบเหรียญได้มาห้าหมื่นเหรียญล้านกว่าบาท สลัดล้านกว่าบาทครับ เนี่ยครับหรือว่า Arduino Sound ของเรา ของเราเองของ Gravitech เองครับเราทำกับ maker ท่านหนึ่งชื่อคุณปิติชัยแล้วลองดูว่าอย่างที่คุณมิวบอกว่าบางทีเราอย่ามองว่า crowdfunding เป็นแค่ส่วนของการระดมทุน เราอาจจะได้มากกว่านั้นอาจจะได้เพื่อนในส่วนของ social network เราอาจจะได้คู่ค้าใหม่ๆเออเราอาจจะได้เอ่อ คนที่มาเป็นเหมือน joint venture กับเรา ซึ่งเราลองนึกดูว่า คือถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะเราอาจจะไม่ได้สิ่งพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมครับนอกจากเงินเนี่ยบางที ผมผมชอบประโยคที่ว่าบางทีจุดมุ่งหมายเนี่ยก็สำคัญแต่อย่าลืมว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันมันมี detail เล็กๆน้อยๆที่ ที่ที่ให้เราได้มากมายเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมระหว่างทางที่เราจะได้ด้วยครับผม ทีเนี้ยก็ผมมาให้ดูว่าตัวแพลตฟอร์ม crowdfunding สามตัว top อันนี้เรียงจากในส่วนของ ranking ด้วยแล้วก็ยอดที่ระดมทุนได้ของปี สองพันสิบสี่ ปีที่แล้วที่เขานั่นออกมา GoFundMe เนี่ยระดมทุนไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ภายในหนึ่งปีนะครับ ranking เนี่ย ของเขาตกไปแล้วอยู่ที่ สองร้อยเจ็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เนี่ยคือฟรีนี่คือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยนี่คือเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Kickstarter เนี่ยระดมทุนไปได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญก็ห่างกันไม่เยอะแต่ว่า ranking ของ Kickstarter เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ GoFundMe ยังนำอยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ Kickstarter นำเป็นอันดับหนึ่งละ ในฝั่งของอเมริกาเนี่ย Kickstarter แบบฮอตมากนะ Indiegogo ก็เขายังไม่ได้บอกยอดมาว่าที่ผ่านมาเขาได้เท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน สี่ ร้อยเจ็ด อันดับอันดับนะครับในใน ranking ของเว็บไซต์เขาเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆฟรีอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าไม่ถึงถ้าแบบคือเขาเป็นเป็นโมเดลแบบว่าเอ่อจะเอาทั้งหมดก็ได้หรือจะเอาเท่าที่ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีให้เลือก นะ ทีนี้น่ะผมให้ดูสถิติสูงสุดของ Kickstarter เนี่ยครับล่าสุด Pebble Time ยี่สิบ ล้านเหรียญ ตัวนาฬิกา Smart Watch เป็น e-ink เป็น e-paper ครับ เนี่ยครับ ยี่สิบ ล้านเหรียญลองมา Cooler Cooler ใครจะเชื่อครับว่า cooler น้ำนะสิบสามล้านเหรียญ สิบสาม ล้านเหรียญเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านมั้งครับใช่ป่ะถ้าผมคูณไม่ผิดนะ Cooler น้ำครับมีอะไรครับมี เอ็ม พี สาม ชาร์จมือถือได้มีไฟ แอล อี ดี มีลำโพงมีล้อใหญ่ๆใส่น้ำได้เยอะๆมีช่องกั้นมีที่ปั่น ปั่นไอ้นี่ได้ไอศกรีมน้ำแข็งใสได้ อ่ะ สิบสามล้านเหรียญ ทำไมก็แล้วก็อันนี้ครับ Pebble Time ตัวเก่าอย่างที่บอกว่าสิบ สิบล้านเหรียญขอโทษทีเมื่อกี้ผมบอกตัวเลขผิดนะ รุ่นแรกนะเกมเกม card นะครับ Exploding Kitten ตัวเกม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 กระดาษนะครับเกมไพ่กระดาษ นี่ครับแปดล้านเหรียญ ก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ยอันนี้เราน่าจะรู้จักกันเป็นเกมเป็นเกมแพลตฟอร์ม นะที่น่าสนใจนี่คือเอาเป็น เครื่องเล่นเพลงระดับ High End เขาเรียกว่า High End High Definition Music Player หกล้านเหรียญตัวนี้ครับ Pono หรือว่าหนังหนังเอ่อ The Veronica Mars The Movie Project ตัวนี้ครับ ก็ได้ไปตั้งห้าล้านเหรียญเนี่ย Reading Rainbow Rainbow ติด top สิบด้วยนะเมื่อกี้ที่ขอไปหนึ่งล้านเหรียญนะ นี่ติด top สิบอยู่นะเออหรือเนี่ยสองตัวหลังตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะ Reading Rainbow เนี่ย สอนสอนเด็กๆนะแล้วก็เก้ากับสิบเนี่ยเป็นเกม ทำเกมในคอมอย่างเงี้ยครับอย่างเกมเนี่ยเขาอาจจะให้เป็นอะไรก็ อาจจะเป็นตัวละครชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับอืม หรือ เรามาดู case study ดีกว่านะครับ case study เนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างของคนไทยที่ลงใน Kickstarter นะครับอ พอมีใครเคยเห็นไหมครับว่าโมชินินจาตัวมังกี้นินจาเนี่ยผ่านผ่านตาบ้างไหมฮะ อ่าเป็นเป็นตัวตุ๊กตาครับตัวเล็กเป็นอ่าตุ๊กตาที่แขนขาดัดได้หางดัดได้จะไปทำอะไรก็ก็ก็ได้ครับจะไปถือมือถือจะไปเก็บอะไรเงี้ยครับลงใน Kickstarter ครับ ได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ระดมทุนเสร็จนะระดมทุนได้นะครับ ก็คือได้เลยนะ คืออันนี้เนี่ยอันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากพี่เก่งทีว่าคุณคาชาเนี่ยผู้ผู้ทำเนี่ยเป็นคนไทยเป็นดีไซเนอร์ทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วเอ่อบอกว่า เอ่อทำตัวนี้เนี่ยถึงระดมทุนได้ก็จริงอ่ะแต่ต้นทุนมันเยอะค่า packaging เอ่ยค่าเอ่อการทำเอ่ยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้มเลย ทำแล้วแบบคือถึงระดมทุนได้นะแต่ทำแล้ว cost มันเยอะอ่ะมัน cover ไม่ไหวเออลองใหม่ นี่ครับเซนไดส์ ทำลูกเต๋าดีกว่าง่ายๆเขาแบบแนวดีไซน์ไงง่ายๆครับทำลูกเต๋ามีหลายๆสีแล้วลองเลือกดูครับนี่ครับ จากเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ หมื่นหมื่นเหรียญใช่ไหมหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรียญครับครั้งต่อมาลองใหม่ได้ เก้าพัน เหรียญครับแต่ทุนทุนได้เหมือนกัน เก้าพัน เหรียญแต่ถามว่าครั้งเนี้ย แสดงว่าไม่ success หรือเปล่าเพราะว่าได้เงินน้อย เออ ก็ไม่จริงถูกไหมครับเพราะว่าลูกเต๋าเนี่ยต้นทุนน้อยกว่าค่าส่งก็ถูกกว่าเออดูต่อดูราคาต่อหน่วยแล้วเนี่ยโหยกำไรบานเลย เออคุ้มกว่าแฮะทำลูกเต๋าดีกว่า เออเอาใหม่ ทำลูกเต๋าอีก อะโคไดส์ ลูกเต๋าสีสีแบบนี้ ให้ทายว่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้งอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะทำลูกเต๋าเปลี่ยนเลยจากนินจาเป็นลูกเต๋า เก้าพัน ครั้งนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นมีใครให้มากกว่าหรือน้อยกว่าสองหมื่นไหมครับพี่มิวให้เท่าไหร่ครับ มีใครมากกว่าสองหมื่นไหมครับ อ่าลองดูครับ หนึ่งแสนหกหมื่น หกพันเหรียญลูกเต๋าครับ เอาไปทำอะไรก็คงจะเอาไปแถวมาเก๊ามั้งครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันผมแซวเล่นมันดีไซน์ครับคือเขาขายดีไซน์เป็นดีไซเนอร์ พี่คาชาเป็นคนไทย ฮะ ก็คืออันนี้ครับเป็นลูกเต๋า ผมให้ดูว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำแค่สามโปรเจกต์นะครับ เขาทำมาห้าโปรเจกต์สองโปรเจกต์อันแรก fail เออไม่ ไม่สำเร็จเออระดมทุนไม่สำเร็จ พยายามถึงครั้งที่สามถึงจะได้นะครับแล้วกว่าจะได้หนึ่งแสนเหรียญเนี่ยครั้งที่ห้าครับ อืม เอามาดูอันนี้ของเราเอง Durio Sound ก่อนที่จะไปถึง Durio Sound เนี่ยเราเราลองก่อนคือผมย้อนกลับไปว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Kickstarter มันมาแรงมากแล้วด้วยความที่มันระดมทุน ได้ง่ายเราก็อยากจะเป็นช่องทางหนึ่งให้กับ maker ในเมืองไทยเนี่ยได้ระดมทุน เราก็เลยลองสมัครเขาไป แล้วปรากฏว่ามันติดที่ว่าคุณต้องมีที่อยู่ในประเทศอเมริกาอังกฤษนู่นนี่นั่น ตายอ่ะ คนไทยจะสมัครยังไง อืม คนไทยสมัครไม่ได้ครับ คุณต้องมี account ที่ Verify มีนู่นนี่นั่น เยอะมากเลยครับ เราก็ทำอยู่สัปดาห์หนึ่งครับกว่าจะได้ Verify สัปดาห์หนึ่งกว่าจะทำได้ โชคดีที่ว่าดรชานนท์เขามีที่อยู่คือที่อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้ว เราสามารถ Verify ได้ เราก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆเอา Verify Verify ได้ เราลองลองดู ตอนนั้น Raspberry Pi B Plus ออกมาพอดี เราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราทำเคสแล้วกัน ง่ายๆ ลองดูก่อนอ่ะทดลองไปที่ ห้าร้อย เหรียญ ขอไป ห้าร้อย เหรียญสามสัปดาห์อ่ะลองดู เราก็ได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ ก็ถือว่า success ระดับหนึ่งกับการทดลองของเราอ่ะ เออ เราลองดู แล้วก็ เออ อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็เป็นหน่วยกล้าตายคนหนึ่งแหละที่ได้เข้าไปในสู่ Kickstarter แล้ว แล้วก็ได้กลับมาบอกกับทุกคนในวันนี้ เออ ครับผม เสร็จปุ๊บ เราก็ไปโชคดีไปจับมือกับ maker ท่านหนึ่งชื่อพี่ปิติชัย เราทำตัว Dorio Sound ตัวนี้ครับ เป็น Audio แดก เป็น แดก ที่สำหรับ Raspberry Pi โดยเฉพาะเลย เสียบลงไปทำให้เสียงดีขึ้น อ่า เสียงดีขึ้น เราก็ work กันมาเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้ว ระดมทุนไป ขอไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมฮะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ขอไปสามสัปดาห์ ใช้เวลาไปสาม สามสัปดาห์ครับ เราไม่ได้ตั้งเป้าเยอะ เพราะว่าหนึ่ง Raspberry Pi เนี่ย ค่อนข้างจะเป็น ดี ไอ วาย ใช่ไหมครับ กลุ่มลูกค้าก็เล็ก เครื่องเสียงบน Raspberry Pi ยิ่งเล็กลงไปอีก เห็นไหมครับ กลุ่มลูกค้าเรายิ่งเล็กลงไปอีก เราก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนั้นหรอก เออ เราก็ระดมทุนไป จบที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ หรือประมาณ ห้าแสน กว่าบาท ซึ่ง happy ครับ เพราะว่าของเล่นอันเนี้ยเราทำเล่นอยู่แล้ว พี่ปิติชัย maker ทำเล่นอยู่แล้ว ทำเล่นๆนะครับ เออ ทำเล่นๆเสร็จปุ๊บ ได้เงิน ห้าแสน เหรียญ ก็สนุกดีนะ จากเล่นๆเสียตังค์อย่างเดียวอ่ะ เสียตังค์อย่างเดียวเป็นหมื่นสองหมื่นใช่ไหมครับ เออ อันเนี้ยเสียตังค์แล้วได้ตังค์คืนด้วยครับผม ก็จะให้ผมก็จะสรุปเลยเลยกันว่าที่ผมเล่าให้มาเนี่ย crowdfunding เนี่ยก็เป็นเหมือนช่องทางหนึ่งเป็น channel หนึ่งที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเปิดตัว อย่ามองว่ามันเป็นปลายทางของของ maker จริงๆแล้วมันคือโอเคมันอาจจะใช่เป็นปลายทางของ maker ที่เราทำ product ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยไปสู่การระดมทุน แต่ว่ามองอีกมุมนึงมันเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ business นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ว่าเอ่อเราจะทำอะไรจะระดมทุนอะไร ลองนึกให้ให้ให้ cover ครับ แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะมีความสุขกับมันครับผมสำหรับท่านไหนมีคำถามลองเอ่อถามได้นะครับ มีเวลานิดหน่อยครับผม หรือถ้าเกิดยังไงติดต่อส่วนตัวได้นะครับ ผมชื่อภู ครับ อีเมล เบอร์โทรส่วนตัวได้ครับผม หรือที่บูธใครอยากลองฟัง Moreo Sound เป็นๆ อันนี้เราเพิ่งระดมระดมทุนเสร็จชิปปิ้งเสร็จแล้ว อันนี้คือตัวที่เราผลิตเกินแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตอนนี้เรามาห้าตัว ตอนนี้เหลือสามตัวละ ฮะ ครับผม ถ้าเกิดไม่มีท่านไหนผม เดี๋ยวขออนุญาตจะได้ไม่กินเวลาท่านอื่น ยังไงรบถามได้ที่บูธ Gravitech นะครับ มีบัตรกีพวงกุญแจด้วย ใครไม่รีบกลับบัตรกีกันก่อน ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณ